กราบสวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Kiw รีวิวอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับ ผมจะมารีวิวสินค้าอีกแล้วนะครับ ซึ่งเป็นสินค้านะครับ เกี่ยวกับไม้เซลฟี่นะครับ หรือว่าไม้ถ่าย VLOG นะครับ นั่นเองนะครับ ตัวนี้ผมซื้อมาจากใน Shopee นะครับ เพราะว่าเห็นว่ามันถูกดีนะครับ ในราคาแค่ยี่สิบห้า บาทเท่านั้นเองนะครับ แต่เพื่อนๆเนี่ยจะไปดูรีวิวแบบจัดเต็มกันนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆเนี่ยกดไลค์กด Subscribe ช่อง Kiw รีวิวไว้ก่อนนะครับ เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะไปดูในการรีวิวเนี่ยแบบเต็มๆกันเลยนะครับ ไอ้ไม้ตัวเนี้ยในราคาแค่ยี่สิบห้า บาทนะครับใน Shopee นะครับ ว่ามันมีอะไรดีบ้างนะครับ ผมเห็นถูกดีนะครับ ก็เลยเอามารีวิวให้เพื่อนๆดูนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลย อ่านะครับเพื่อนสำหรับเจ้าไม้ตัวนี้นะครับ จะเป็นไม้สำหรับตั้งถ่ายวีดีโอถ่าย VLOG นะครับ หรือว่าเราจะไปเซลฟี่ก็ได้นะครับ แต่ว่าตัวนี้มันอาจจะสั้นไปหน่อยนะครับ ไว้สำหรับถ่ายรูประยะใกล้แล้วก็อัดวิดีโอนะครับ ลง YouTube ลง TikTok อะไรก็แล้วแต่นะครับเพื่อนๆ
Okay.
แต่ว่าในราคาของมันเนี่ยผมอึ้งมากเลยในราคา ยี่สิบห้า บาทนะครับ แล้วมันมีไอตัวนี้ด้วยนะครับ ไอตัวอะไรวะ ไอตัวล็อกอะนะครับ เป็นแบบไอตัวล็อกนะครับ เป็นแบบกดตัวนี้นะครับ พอกดตัวนี้นะครับ สมมติว่าตรงนี้มันโยกไม่ได้ใช่ไหมตอนเนี้ยนะครับ มันโยกไม่ได้ พอเรากดตัวนี้นะครับปุ๊บ เนี่ยครับ อันนี้ครับ มันโยกได้นะครับ สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะครับ ปรับระดับได้หมดนะครับ ดูครับ เอียงสูงต่ำนะครับ ได้หมดเลยนะครับ ถ้าเกิดเราอยากจะล็อกนะครับ ถ้าเราอยากจะล็อกเราก็ปล่อยนะครับ กดปล่อยนะครับ มันก็จะล็อกนะครับ แต่ว่าไม่ได้แน่นมากหรอกนะครับ นะครับ มันก็ล็อกให้อยู่นะครับ ก็คือถือว่าดีมากเลยนะครับ เพื่อน เนี่ย ล็อกแน่นแหละนะครับ มันดีนะครับ ในราคาที่ ยี่สิบห้า บาทนะครับ ซึ่งไม้กิมบอลในราคา ยี่สิบ กว่าบาทเนี่ย มันไม่มีนะครับ แบบนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะมองให้เห็นภาพนะครับ ผมเคยสั่งไม้กิมบอลในราคาเนี่ย ยี่สิบ กว่าบาทมาแล้วนะครับ อีกอันนึงนะครับ ซึ่งจะเป็นตัวนี้ เนี่ยนะครับ ดูกองแกงกองแกงมากเลยนะกองแกงมากเลยนะครับ แล้วก็ไม่มีอะไรเลยนะครับ บนหัวก็มีไว้ใส่ไอตัวเนี้ยอย่างเดียวนะครับ ไอตัวหนีบเนี่ยนะครับ เอาใส่ไปแค่นั้นเองนะครับ เนี่ยในราคา ยี่สิบห้า บาทเท่ากันนะครับ แล้วขาเนี่ยหักไปแล้วด้วยนะครับ ผมเอากาวหยอดเห็นไหมครับ ผมเอากาวหยอดตามช่องเนี้ยนะครับ เต็มเลยนะครับเพื่อนๆเอากาวหยอดเต็มเลยนะครับ เพื่อจะให้มันอยู่นะครับ เพราะว่า มันรับน้ำหนัก โทรศัพท์เวลาเราสายไปสายมาเงี้ย ไม่ไหวนะครับ ขาหลุดนะครับ ตั้งกับโต๊ะก็หักนะครับ พับ มันขามันพับขึ้นมาเลยนะครับ ถือว่าห่วยแตกมากนะครับสำหรับเจ้าเจ้าตัวนี้นะครับ นะครับ ที่เคยซื้อไปก่อนหน้านี้ห่วยแตกมากนะครับ แต่ไอ้เจ้าตัวนี้ก็ถือว่ามันโอเคเลยนะครับสำหรับในราคาแค่ ยี่สิบห้า บาทนะครับเพื่อนๆนะครับ แล้วก็ในเรื่องของการใช้งานเนี่ยผมก็ลองใช้งานมาแล้วนะครับ ประมาณ สามสี่ ครั้งนะครับ ในระยะเวลา หนึ่ง เดือนนะครับ ก็ไม่มีปัญหานะครับ แต่ไอ้เจ้าตัวนี้ที่เคยซื้อไปนะครับ มัน หักนะครับ เลยต้องหยอดกาวนะครับ ถือว่าดีมากนะครับ ใช้ถ่าย วีดีโอถ่าย VLOG ได้นะครับเพื่อนๆ ซึ่งเป็นไม้เซลฟี่ที่มัน ไว้ถ่าย VLOG ดีมากๆนะครับ เออแล้วก็ดีมากๆในราคา ยี่สิบห้า บาทนะครับ ประมาณนี้ <laughs> นะครับเพื่อนๆ ดีสุดในราคา ยี่สิบห้า บาทนะครับ ขอย้ำนะครับ แล้วก็ถ้าให้มันดีกว่านี้ก็ ต้องไปซื้อของแท้นะครับ ตัวแพงๆนะครับ อันนี้อันอาจจะเป็นของก๊อปก็ได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้พัสดุเนี่ยมันจะเป็นพวกพลาสติกหมดเลยนะครับเพื่อนๆ อ่า อ้าว เนี่ยนะครับ นี่ก็เป็นพลาสติกนะครับ แต่ถ้าเกิดเพื่อนอยากได้ อ่า ตัวจับดีหน่อยนะครับ ก็ ก็ให้ซื้อ อ่า ตัวเนี้ยนะครับ เป็นตัวจับนะครับ อ่า มียี่ห้อขึ้นมาหน่อยนะครับ ยี่ห้ออะไรไม่รู้นะครับ แต่ว่าถือว่าดีมากเลยนะครับ เอามาใส่นะครับ มันก็จะเพิ่มความแข็งแรงให้กับตัวไอ้ไม้ถ่าย VLOG ตัวนี้ได้นะครับ แล้วก็พัสดุของมันเนี่ยก็จะมีในเรื่องของ ไอ้ตัวยางรองมาด้วยนะ ตัวยางรองตัวเนี้ยนะครับ สามารถถอดได้ นะครับ ไว้สำหรับล็อกกับตัว จับมือถือนะครับ ก็จะมียางรองมาอีกชั้นหนึ่ง นะครับ จะเป็นแผ่นยางรองแบบนี้นะครับ ข้างในเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยตอนแรกเนี่ยผมก็คิดว่ามันเป็นเหล็กนะครับ เป็นเหล็กเป็นโลหะอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ เป็นไอ้ตัวโครเมียมเนี่ย นะครับ สรุปว่ามัน น่าจะเป็นพลาสติกนะครับ พลาสติกชุบโครเมียม นะครับ น่าจะเป็นพลาสติกชุบโครเมียมเลย นะครับ แต่ว่า ในราคา ยี่สิบห้า บาทก็ถือว่าโอเคนะครับ ดูมันแข็งแรงมากเลย มันแข็งแรงกว่าตัวเนี้ยนะครับ เอ่อผมก็เลยลองซื้อมานะครับ เพราะว่าไอ้ตัวเนี้ย ผมเคยเจอร้านหนึ่งมันแพงมากเลย สองสามร้อย นะครับ แต่ตัวนี้น่าจะเป็นตัวก๊อปนะครับ เป็นของก๊อป แต่ว่า ก๊อปเกรด A นะครับ เกรด A แต่วัสดุพลาสติกหมดเลย นะครับ ในราคา ยี่สิบห้า บาท นะครับ ก็ นะครับ ถือว่า รับน้ำหนักโทรศัพท์ได้ดีอยู่นะ นะครับ ในราคานี้นะครับ แล้วก็แข็งแรงตามสภาพราคาของมันนะครับเพื่อน อันนี้ถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจก็สามารถไปหาซื้อดูได้ใน Shopee นะครับ ก็ไปหาร้านค้าเอาเองนะครับ อันนี้ผมจะไม่แนะนำร้านค้านะ เพราะว่ามันอาจจะเป็นของก๊อป ของที่ไปก๊อปของคนอื่นมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือว่าของจีนแดงอะไรนะอย่างเงี้ยนะครับ เพราะว่ามันเป็นพลาสติกหมดเลยนะครับ แนะนำให้ซื้อของของดีของแท้ดีกว่านะครับ แต่อันนี้ที่ซื้อมาก็คือผมเห็นราคามันถูก นะครับ แล้วก็เลยอยากซื้อมารีวิวให้ให้เพื่อนๆดู แต่ก็เลยลองใช้งานไปด้วยนะครับ ในระยะเวลาหนึ่งเดือนนะครับ ก็ถือว่า เออมันดีอ่ะนะครับ มันก็ดี มันก็ดีนะ นะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากเริ่มต้นถ่ายคลิปวิดีโอถ่าย VLOG อย่างเงี้ย ก็ไปหาซื้อมา ถ่ายได้นะครับ ถึงแม้ว่าเราซื้อมาเนี่ย มันหัก มันทิ้ง มันขว้างอะไร เราก็ไม่เสียดายนะครับ ในราคานี้นะครับ แล้วเพื่อนๆเนี่ย คนไหนเนี่ยที่มีโค้ดส่งฟรีใน Shopee นะครับ เราก็สามารถใช้โค้ดส่งฟรี เก็บเงินปลายทางได้ด้วยนะครับ ก็ลองไปหาซื้อดูเอานะครับ อันนี้นะครับ อันนี้จะใส่โทรศัพท์ให้ดู นะครับ เนี่ย เวลาใส่โทรศัพท์เข้าไปแล้ว เนี่ย ประมาณนี้ครับเพื่อน อ่ะ เอาไปถ่าย VLOG ถ่ายอะไรได้นะครับ นะครับ ตั้งโทรศัพท์ก็ เนี่ยครับ ประมาณนี้นะครับ ยี่สิบห้า บาท เออ ถือว่าโคตรคูลนะครับ ก็คุ้มอยู่นะครับ สำหรับคนเริ่มต้นถ่ายคลิปทำคลิปลง TikTok YouTube อะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็ ไปหาดูเอานะครับใน Shopee นะครับ แต่โดยรวมก็ถือว่า work อยู่นะครับ ในราคานี้นะครับ อ่ะ ยังไงก็ถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยชอบคลิปที่ผมรีวิวในวันนี้นะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ ในครั้งต่อไปนะครับ วันนี้ยังไงถ้าเกิดเป็นประโยชน์เป็นความรู้กับเพื่อนๆยังไงก็สามารถคอมเมนต์บอกด้านล่างคลิปนี้ได้ด้วยนะครับ อ่ะ แล้ววันนี้เดี๋ยวเราขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ